อ้าวนะครับผมมันนี่ก็อยู่กับกันตภณคือเก่าให้เก็บความรู้ใหม่ๆไปทดลองกันใช้กันพี่น้องนะ อันนี้ก็ได้ อ่าเขาเรียกว่าเคล็ดลับใหม่ไปลองใช้ดูแล้วก็คอมเมนต์มาพี่น้องแต่ว่าตามที่ผมใช้นะจากบ่มีแดดนะครับไฟไม่ลงเลยนะครับยิ่งยาวตลอดยิ่งทะลุเช้า <laughs> ทะลุแลงเลยนะครับ ถามว่าถ้าใช้แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงได้นะครับแต่ว่าหม้อแปลงอ่า switching ทำงานหนัก หม้อแปลงกำลังต้องสูงนะบางทีเวลา peak มา สามสี่พันวัตต์เลยนะครับ อ่าก็คืออยากรู้แม่นบ่ การใช้ตัวชาร์จ กลับมาแบตเตอรี่คืน โดยที่ใช้ กำลังไฟฟ้าจากตัวผลิตเองเข้าใจไหมครับเหมือน gen เลยหลักการคล้ายๆ generator นะครับ เออเหมือน generator เหมือนไฟวนนะหลักการผมคือไฟวนนะบอกยังไงเนาะเนี่ยอยู่ตั้งนานแล้วนะครับพี่น้อง นานมากแล้วนี่ อ่าจากไฟที่เต็มนะ ของผมคือเป็นแบตลิเธียมนะอันนี้ก็คือเอาไว้ support แรงดัน อันนี้จะเป็นแบตลิเธียม ที่เป็นยังเป็น เอ็น เอ็ม ซี ด้วยแล้วก็เป็นฟอสเฟตที่ผมประกอบเองด้วยนะครับแล้วก็เป็น เอ็น เอ็ม ซี อันนี้สิบสี่เซลล์ข้างล่างเป็นสิบหกเซลล์นะครับ อ่า แต่จริงๆก็ใส่ไปโดนแหละนะครับใส่ไปโดนแหละมันน่าจะลงคักแล้ว อ่าผมเปรียบเทียบนะครับต่างที่การลงนี่เห็นไหมจริงๆไฟเต็มอยู่ห้าสิบสองนี่พี่น้องนี่ลดแม้แค่ สี่สิบเก้ากว่านี่ตั้งนานเลยนะแค่ประมาณสามโวลต์นะพี่น้องอยู่อย่างนี้ตลอดเลยสังเกตนะจริงๆเลขเจ็ดเศษมันนี่ต้องลดแล้วนี่เลขเจ็ดเนี่ยแล้วมันจะปิดให้เบิ่งเนาะความสว่างเนี่ยจริงๆเลขเจ็ดนี่ต้องลดนานแล้วนะครับลดนานแหละลดหก ลดห้าลดสี่ลดสามแล้วอันนี้ยังอยู่เนี่ยสี่สิบเจ็ดจุดเก้านี่นานมากแล้วนี่ นะแล้วเปิดแอร์คือใช้ทั้งบ้านอยู่แล้วงานผมที่ลงให้ดูนะ มีทั้งแม่เพิ่นหุงข้าวเฮ็ดอาหารหุงข้าวกับสองหม้อแล้วไหนจะน้ำร้อนอีกไหนจะตู้อบอีก นะครับไหนจะ ตอนนี้ก็พ่อเพิ่นก็ทั้งพัดลมพัดลมนะตอนนี้มันก็เริ่มร้อนแล้วนะแล้วก็แอร์ในบ้านอีกแล้วก็ตู้แช่สำคัญคือตู้แช่นะ อืมแล้วก็คอมพิวตรงคอมพิวเตอร์นี่กล้องวงจรวงจรหลายตัว นะครับ นี่นะ กล้องหลายตัวเลยนะพี่น้อง สำคัญคือตู้แช่นี่ทำงานตลอดนะ แต่กลางคืนนี่จะปิดไฟนะครับนี่ก็จะมีหลอดไฟแล้วนี่นี่ นี่ตู้แช่นะ ตัวนี้พีคแต่ละทีอย่างน้อยๆ สองพัน วัตต์นะครับเพราะว่าเป็นอินเวอร์เตอร์นะตู้แช่ใหญ่สามประตูนี่ อ่าแล้วก็ชาร์จอุปกรณ์อะไรอีกแล้วก็ปั๊มลงปั๊มน้ำอีก ปั๊มลงปั๊มน้ำอีกแล้วก็ชาร์จนี่ยังอีกนี่ เยอะแยะไปหมดนี่นะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำแล้วก็ อ๋อเบิดบ้านนะครับ ทั้งอีหยังอยู่เบิดบ้านเสียบทุกอย่าง แล้วก็มีแอร์ด้วยตู้เย็นอีกนะสองตัว นะครับ อืมเดี๋ยวผมจะมาให้ดูตอนนั้นอยู่เลขเจ็ดใช่ไหมสี่สิบเก้าจุดเจ็ดเราจะมาดูให้อีกจริงๆมันลงแล้วคือความแตกต่างเนาะ อ่ะเป็นเกร็ดความรู้พี่น้องลองไปทดสอบใส่แต่ว่าผมลองมาหลายมือแล้วกว่าจะมาให้พี่น้องได้ไปพิจารณากันนี่ตู้ยงตู้เย็นนี่ นี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ เบิ่งนะ นี่ อ่า แผงข้างบนก็เป็นโพลีนะครับคริสตัลไลน์นะครับเปิดเบิดมือนี่ อ่ะแล้วปั๊มนงปั๊มน้ำอาบน้ำอีกใช้ได้ตลอด แล้วก็สำคัญคือห้องลูกนอนเนี่ย แอร์พี่น้อง เปิดแอร์นะ แล้วเร่งต่ำด้วยนะ แล้วเร่งต่ำด้วยพี่น้องนะ หน้าร้อนนี่ต้องเปิดถึงสองตัว กลางวันอีกตัวสลับกันก็ทั้งหมดก็ใช้ทั้งหมดเลยสามตัว แอร์ อ่ะเมื่อกี้นะผมให้ดู สี่สิบเก้าจุดเจ็ดเป็นบ่นี่ทำขนาดนี้ปกติเนี่ยลงปุ๊บๆแล้ว นี่ถ้ากลางเว้นนี่ต้องใส่นี่ กลางวันก็หนึ่งตัวกลางคืนก็สองตัวต้องใส่ พี่น้องไปเบิ้งนะ บ่ได้ว่ามาคุยมาอันนี้อย่างนะเฮ็ดเป็นแนะแนวนี่ดู นี่เพิ่งลงนี่สี่สิบเจ็ดนะ ดูให้เบิ้งนะ เนี่ย เหมือนเดิมนิ่งเลยพี่น้องนะ นิ่งเลยพี่น้อง นะครับ อ่า นี่ผมใส่ตัวนี้นะชาร์จนี่ใช้ switching เนี่ยเหมือนถ้าท่านพี่น้องมีก็คือใช้ตัวชาร์จก็ได้ อ่าใช้ตัวชาร์จก็ได้ แต่ตัวนี้ ไฟอยู่ที่เอ่อห้าสิบโวลต์ห้าสิบสองโวลต์สูงสุดละเป็น switching ที่แปลงมา อ่าของผมเป็นระบบสี่สิบแปดเพราะฉะนั้นชาร์จลง อ่า คุมอยู่ก็คือคุมอยู่ประมาณได้ห้าสิบสองโวลต์แหละนะห้าสิบสองโวลต์นะครับก็ลงแบตคืนเนี่ยเนี่ยลงแบตคืนเนี่ย เนี่ยเนี่ยลงแบตเตอรี่คืนเนี่ยเนี่ยสองลังเนี่ย นี่ดู ยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เลยพี่น้อง นะ อ่า เป็นแนวแนวเป็นวิธีเคล็ดลับแล้วกินไฟเยอะเลยนะสองพันวัตต์ต่อชั่วโมงนะพี่น้อง พันเก้าสองพันวัตต์นะ เพราะเวลาแอร์เวลาอยู่นี่เห็นไหมนี่ประมาณนี้เลยสองร้อยสามสิบโวลต์มาตรฐานกินกระแสเก้าแอมป์ กินเก้าแอมป์เนี่ยเพราะยังพอ switching ดึงไปน้ำ switching จริงๆอ่าปกตินะตู้จะกินอยู่แค่ นิ่งๆเลยประมาณ เจ็ดแปด แอมป์แต่อันนี้ก็คือ switching ดึงไปประมาณเก้าแอมป์ที่จะลงมาหาแบตเตอรี่มาเลี้ยงไว้นะครับ คือไฟตกตกซ่าหลายนะครับตกซ่าหลายนี่เป็นเจนอย่างหนึ่งเลยพี่น้อง อ่าเป็นเจนเจนเขาเรียกว่า อ่า generator ที่ปั่นไฟวนนั่นแหละเป็นอย่างหนึ่งนี่ผมมาพิจารณามาหลายมือแล้วพี่น้องเป็นอาทิตย์แล้วผมเลยมาลงคลิปให้เบิ่งเนาะ เป็นเก็บความรู้ไปปรับใส่เบิ่งนะครับ อ่าเนี่ยอันนี้ก็ชาร์จอยู่ตลอดนี่ เนี่ย แปดเก้าแอมป์แปดเก้าแอมป์อยู่ตลอดนะแปดเก้าแอมป์อยู่ตลอดนะพี่น้องบ่ลดเลยนะ แต่จะมีเวลาเวลาถ้าไฟอันนี้ตกลงมาปุ๊บตัวนี้ก็จะ กินวัตต์เพิ่มเลย สามพันกว่าวัตต์ขึ้นเพราะว่าต้องอัดลงแบตคืนเป็นไฟวนน่ะ อันนี้ทั้งบ้านเนี่ยก็คือผมเอาปลั๊กไฟมาเนี่ยก็คือเป็น เป็นปลั๊กทั้งบ้านแหละที่วนมาหาเสียบหน้าตู้ก็ได้อ่ะสังเกตนะถ้าผมตัดถอดปลั๊กออกปลั๊ก switching ชาร์จนี่นะถ้าผมถอดออกไฟจะตกเลยสังเกตนะพี่น้อง ปั๊บ นะเริ่มแล้ว นะ นี่นะผมถอดออกกันนะ มันจะไม่เสียบหน้าตู้นะครับ แล้วเริ่มตกกันนะผมหันเห็นแวบๆสี่สิบ สี่สิบหกอยู่พี่น้องเบิ่งนะ อ่ะนี่นะนะสี่สิบหกแล้วเห็นไหมรอผมเสียบนะผมเสียบเข้าไปขึ้นนะ อันนี้เป็นไฟวนเดี๋ยวเสียบหน่อยเดี๋ยวสิว่าไฟบ้านมันบ่มีไฟบ้านเลยนะครับเป็นไฟฟ้าโซล่าเซลล์หมดเลยนะ นี่ สี่สิบเก้าจุดหกนะเดี๋ยวผมเสียบนะนี่คือไฟที่ผมชาร์จกลับคืนนะอันนี้เสียบไปเห็น คือหนาตู้ปั๊บ ปั่นเข้ามาแล้ว ปั่นเข้ามาขึ้นแล้วเล็ง เล็งไว้จักหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวสักพักแล้วเดี๋ยวขึ้นขึ้น พี่น้องสังเกตนะบางทีเขาจะบอกว่าไม่ไม่คุ้มเสียได้ไม่คุ้มเสียเนาะ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวดู อ่าเดี๋ยวให้วัตต์ขึ้นสักหน่อยเพราะว่าตู้ชาร์จกินไป ตัวชาร์จกินไปนะครับ ตัวชาร์จจะกินไป นะครับ สังเกตนะคือลงแบบตามมองหาผมถอดนะถอดปุ๊บลงเลยนะครับนี่แช่แป๊บเดียวลงนะครับชั่วโมงหนึ่งนี่ลงเศษลงเป็นเกือบเป็นโวลต์เลยแหละลงสองสามมิลลิโวลต์เลยแหละนะครับ อ่ะในสักพัก เนี่ยตอนนี้กำลัง จ่ายกลับคืนอยู่นะครับจะกินเพิ่มอยู่แต่ถ้าเราเสียบตัวชาร์จเข้าไปก็จะกินเพิ่มมาหน่อย อ่ะเดี๋ยวสักพักมันขึ้นแหละ อ่าตามที่ผมอ่าพิจารณานะครับมาหลายมือแล้วเป็นอาทิตย์แล้วแหละครับผมเนาะ มันจะนิ่งอยู่นานมากเลยกว่าจะลงแต่ละขีดนี่นิ่งมากนานมากเลย นะครับ อืมเป็นหม้อแปลงที่ผมประกอบเองนะชอบตัดผิดขั้วตัดนะครับอ่า ระบบป้องกัน safety นะครับ ที่ความคงทนที่แบบ อ่า การันตีนะครับยาวนานแน่นอนนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวสักพักนี่นะ คือไปพิจารณาเอาพี่น้องนี่มันจะแบบแช่โดนมากเลย แช่แบบนานมากเลยแช่แบบนานแบบไฟลง ช้ามากเลยนะครับ แต่ก็วนแต่ว่าตู้อินเวอร์เตอร์ก็ต้องแรงนะครับอินเวอร์เตอร์ต้องแรงเดี๋ยวผมจะเอานี่ให้เปิดดูสักหน่อย นะของผมนี่ก็คือ อยู่ที่ประมาณ สิบสอง เค แหละ ที่ประกอบเองเนาะมันอะไรก็นี่ ตัวใหญ่เลย สองกิโลวัตต์นะครับ อืมนะครับ อืมครับผม หม้อแปลงก็แรงอยู่เลยแหละนะครับแต่ว่า คือจริงๆก็ไทยหก หลุดพี่น้อง นี่แหละเปิดไปได้เสียบในบ้านคือเก่าเลยเดี๋ยวผมเสียบให้ดู ถ้าแช่ก็จะลงไวหน่อย มันจะเสียบแล้วเสียบก็จะขึ้นไวหน่อยนี่ ทำงานกลับคืน ตอนเสียบตู้ชาร์จนี่ดึงดึงเลยนะครับ อืม นี่เริ่มลงแล้วพี่น้องพอเสียบจังหน่อยลงนะ นี่ครับ ลองไปลองเบิ่งแต่ว่าแข็งนะครับแข็งเลยยิ่งยาวเลยยิ่งยาวเลยเลย ทั้งวี่ทั้งวันเลยเลยไปลองเบิ่งพิจารณาพิจารณากันเบิ่งจริงๆเนี่ยผมคิดตามทฤษฎีก็คือ อย่างแผงโซล่าเซลล์เอาแสงไฟไปชาร์จมันจะได้ไม่คุ้มเสียแต่มันสามารถชะลอชะลอให้โวลต์ลงช้าได้นะครับ อ่าปกตินะขณะนี้ประมาณ สามสี่ทุ่มของผมเนี่ยนะขณะเวลานี้นะ แบตผมจะเหลืออยู่ประมาณสักสี่สิบเจ็ด อ่าเพราะของผมอยู่ตัดอยู่ประมาณบนลิเธียมแข็งนะผมจะตั้งต่ำตัดแบบ อยู่สี่สิบสาม สี่สิบสองโวลต์เลยนะครับเอาแบบ ลงลึกๆหน่อยเราใช้ยาวๆตอนเช้ามา ก็แดดมาก็ยิงยาวต่อเลยนะครับผม นะ อ่ะไปพิจารณากันเบิ่งพี่น้อง วันนี้ก็ประมาณถ้า สามสี่ทุ่มของผมลงไปหลายแล้วถ้าเวลานี้นะ อันนี้ยังอยู่สี่สิบเก้าอยู่เลย ลงไปนิดนึงการดึงของไอ้หม้อแปลงชาร์จนะครับ อันนี้เปิดแอร์แค่ตัวเดียวแต่ว่ากับตู้แช่ตู้เย็นอีก คือจะกินอยู่เฉลี่ยแล้วถ้าจะกินอยู่ทั้งหมดนะถ้าแบบตู้แช่กระชากนี่จะอยู่ประมาณสัก สามพัน วัตต์ สองถึงสามพัน วัตต์ประมาณนี้แหละครับนะนะ เวลาก็ ประมาณสามทุ่มนะครับยังไม่ถึงสามทุ่มดีหรอก ปกติขนาดนี้นะ ทำงานหนักขนาดนี้นะเพิ่นหุงข้าวหุงน้ำแต่เว้นนี่ลงหลายแล้ว นะ ใส่งานหลายครับคอมเครื่องยังเสียบสแตนบายไปนี่พิจารณากันบ่แบบแข็งมากเลยบ่มีกระดิกเลยอ่ะลงมาหา อ่ะลงมาช้ามากอ่ะลงมาเนี่ยมาห้า นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปพิจารณากันเอาเดี๋ยวทดสอบทดลองว่ามันเป็นยังไงแต่ตามที่ผมทดสอบทดลองก็คือแข็งมากเลยเอาขอบคุณครับผม
หนาแม่มาแล้ว